ท่านในที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอเรียนเชิญค่ะ
เป็นครั้งแรกนะครับที่ทาง จังหวัดเชียงใหม่นะครับร่วมกับทาง ภาคเอกชน และประชาชนของจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่ 3 ถึง 12 พฤศจิกายน จังหวัดเชียงใหม่นั้นนะครับเป็นจังหวัดที่ ต้อง ทำกิจกรรมเพื่อที่จะให้นะครับ พี่น้องประชาชน ในจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็ในประเทศไทยหรือนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับได้มา เยี่ยมชมนะครับจังหวัดเชียงใหม่แล้ว
งานภายใต้แนวคิดสายหมอกและแสงดาว นะฮะโดยได้รับความร่วมมือระหว่างเป็นการร่วมมือระหว่างจังหวัดเชียงใหม่และเอกชนนะครับ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่นะฮะโดยการนำเสนอเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นประวัติศาสตร์
การกระตุ้นท่องเที่ยวนะครับในพื้นที่ในที่จะเปิดนี้เนาะก็วันนี้ก็ได้เห็นทั้ง เอกชนทั้งภาครัฐนะครับได้มีส่วนร่วมกันนะครับในการ จัดกิจกรรมนะครับในการ กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับให้ คนเชียงใหม่นะครับทั้งคน นอกพื้นที่นะครับโดยเชียงใหม่เรานะครับเราก็ มีรายได้นะครับทั้งหมด 70% จากการท่องเที่ยวนะครับอันนี้ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่ทางอบจ.ก็สนับสนุน
ท่านผู้ว่ามาก็ได้หารือแล้วก็ได้พยายามให้ concept idea ต่างๆ และอันหนึงนะครับสอดคล้องกันเลยนะครับ ก็คือเราพยายามจะสร้างรอยยิ้มนะครับให้กับชาวเชียงใหม่จากกิจกรรมดูดาวเนี่ยครั้งนี้เราจะยกนะครับกองทัพกล้องโทรทัศน์และคาราวานกล้องโทรทัศน์มากกว่านะครับเกือบ 100 ตัวบรรยากาศอันนี้เราเคยไปจัดที่ กรุงเทพมหานครมาแล้ว ตอนนั้นนะฮะเราไปจัดคืนเดียว มีคนมาประมาณ 35,000 คน กิจกรรมที่ทุกท่านจะไปในค่ำคืนนั้น ท่านจะเจอกับกองทัพคาราวานกล้องโทรทัศน์ การดูดาวนะครับด้วย
งานนี้ต้องการให้เป็นงานที่ มีโชคลาภ มีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มี ศรัทธาสายมูเตลู
งานนี้กัน ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากค่ะสำหรับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานที่เรื่องของความพร้อม